สวัสดียามเช้าครับ วันนี้มายามหนู หมายเป็นทุ่งนา บ้านบ้านเจ้าของอยู่นี่ครับ <laughs> เขาโทรมาให้มาดักหนูออกให้หน่อยโอ้โหกินข้าวไม่เหลือแล้วครับชาวนา ข้าวเสียหายครับ เดี๋ยวมาดักบ่วงไว้ครับฝนฟ้าก็มาลมก็แรงครับเมื่อวานตอนเย็น ไม่เห็นมันดุกๆเลย <laughs> จะได้ตัวหรือไม่ได้ตัว ตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกันครับ ฝากคนละซับคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ อืม คือเงียบแท้ เห็นว่ามันไม่ค่อยกินเหยื่อครับผมเลยเอาบ่วงมา เยี่ยมช่อง ไม่ดิด นี่ก็ไม่ดิด เอ้า นี่ดีดครับ ดีดจะไม่ได้ตัวโอ้โห งานงอก นี่ครับรอยเท้ายี่เลยให้แซ่เลยครับ นี่รูอยู่นี่ครับ ออกไปนู่นรอยนึงออกไปนี่รอยนึง เนี่ยครับรอยแซ่เลยอย่างนี้ต้องมีซ้ำ อืมครับ อันนี้ไม่ดีดครับ บ่วงงอเลย มีแต่อาการครับมีแต่อาการเสียว เอาอันนี้ดีดครับนี่มันเป็นรอยกัดโพรงมันนี่ครับ อยู่นี่ครับตัวไม่ใหญ่มาก ดีดแต่ไม่ได้ตัวครับอันนี้ นู่นครับตัวอะไรแหวกหญ้าไปนู่น เฮ้ย เอาบ่วงหายด้วยครับ นี่ก็ดีดครับไม่ได้ตัวดูมันกัดหญ้าครับไอหนูกัดข้าวครับเป็นเวิ้งหายหมดเลย เอานี่ครับ ได้แล้วหนึ่งตัวครับ มันพามุดเข้าไปใน เข้าไปในรูครับโอ้โหดูกัดหญ้าครับไอ้กัดข้าว เอา บ่วงหายครับ เนี่ยครับหนูแผงรูเบลเลอร์เลย ผมปักไว้ตรงนี้นี่ ตัวเมื่อกี้หรือเปล่า งูหรือเปล่าครับ เอาบ่วงหาย นี่เขามีรอยดิ้น โอ้โหดีดแหลกลานนะครับ โอ้โหนี่มันดึงเข้าไปในรูครับเนี่ยจะเอาไงเนี่ย ต้องดึงหางครับเดี๋ยวคอยดู นี่ครับอัน อันนี้ไม่ดีด นี่ไม่ดีดครับ อันนี้ก็ไม่ดีด เอ้า บ่วงหายเฉยเลยมีรอยติดด้วย โอ้โหอันนี้เตะบ่วงพลิกเลยครับ แต่ไม่ดีดครับนี่รอยคุยครับ ทางหนูยี่เลยครับ เนี่ยครับมันกัดข้าวเป็นเวิ้งเนี่ย ชาวนาเสียหายครับนี่ยาวไปเลยครับ บ่วงผมหลุดไป <laughs> หายไปอันนึง อันนี้ไม่โดนครับ เป็นรอย นี่ครับรอยเดินนี่ โอ้นี่ครับรอยเอาหอยมากินด้วย กลางคืนเลยครับนี่ นี่ครับทางลื่นเลย ออกไปนู่นครับ นี่ที่ใหม่ๆแล้วครับนี่ นี่ กินหอยครับ อาการมีร่องรอย ไปตามหา นี่ครับท่านผู้ชม ไอ้บ่วงผมหายนะไม่รู้ว่างูหรืออะไรหรือหนูมันดึงไปหรืองูอะไรนะ ครับไปนู่นละ ไม่กล้าครับลงข้าวเขากลัวข้าวเขาเติงครับ ข้าวเขาเละ โหไอเหลือมจริงด้วยครับ เห็นแวบในร่อง แต่งูตัวใหญ่อะผมไม่รู้ว่าไอเหลือมหรือไอหลามหรือไงนะ มันเอาไปยกบ่วงนะครับ นู่นไปนู่นแล้วครับ เมื่อกี้เห็นร่องตรงนี้ครับเป็นลายๆตัวใหญ่ๆครับขนาดแขนเลย อู้ เอาไปทั้งหนูทั้งบ่วงนะครับหนูน่าจะติดบ่วงไปด้วย ไปแล้วครับเอาคืนไม่ได้ละ ไม่ใช่ว่ากลืนไปหนูติดบ่วงกลืนไปกลืนไปทั้งหนูทั้งบ่วงแล้วแล้วก็ติดคอนไปด้วยแล้วก็เลยลากไม้ไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนู่นนะ โอ้เสียดายครับ ไม่กล้าตามลงไปครับ ย่าน <laughs> ขนลุก เนี่ยครับรูเบลเลอร์เลยเห็นไหม เนี่ยผมเสียบไว้ตรงเนี้ย เสียบตรงให้มันขึ้นมันลงเนี่ย เนี่ยรอยมัน มาฟัดหญ้าแปนหมดเลยครับเนี่ย เอาไปจริงๆนะครับ ไม่เหลือ ม้วนไปม้วนมานี่ ไม่เป็นไรครับ บ่วงอาการเยอะมากครับ มีปัญหาคือตรงนี้มันคุยหน่อยนะลึกๆอยู่นะครับ จะเอายังไงเนี่ยมันเข้าไปยังลึกเลย โอเคครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเอาได้ตัวไงจะเอาให้ดูครับ นี่ครับเดินวนไปวนมาเจอแล้วบ่วงที่ว่าหายไปครับเนี่ย ที่ว่าหายตรงเนี้ยไอ้เหลือมมันเลื้อยไปนู่นละ นี่ครับมาอยู่นี่หัวทิ่มเลย โอ้ติดหนูจริงๆด้วยครับ โอ้ โอ้โหคันหักไม่เหลือเลย โอ้ ไม่เหลือเลยครับ ไอ้เหลือมมันดึงอ่ะ เสียของ หนูจมน้ำเนี่ยไม่รู้กินได้หรือเปล่า โอ้โหคันหักเลยครับ โอ้มันลากไปนู่นเลยครับนู่น ลอยเป็นไอ้เหลือมนะครับเนี่ยเมื่อกี้เห็นตัวอยู่ครับเลื้อยไปนู่นละ คันหักเลยครับ เดี๋ยวลองไปดูครับว่ายังกินได้อยู่หรือเปล่า มันแช่น้ำแล้วไม่รู้เน่าหรือยัง โอเคครับเดี๋ยวหาวิธีเอาตัวนี้กัน ขันดึกดึกดึกเนี่ย เนี่ยรอยมันกัดนะครับ กัดเป็นกองเลย โอ้โหหางใหญ่เหมือนกันครับ ต้องจับหางดึงครับ ขออนุญาตนะครับ ถ่ายดูไม่ได้ครับมือเดียว เรียบร้อยแล้วครับ ได้ออกมาแล้ว นี่ครับมันติดเอวครับ ผมเห็นรูเท่าแขนผมนึกว่าหนูแผงครับที่ไหนได้เป็นหนูครัวครับ เนี่ยเข้านี่ครับทะลุนี่นะ ไอ้นี่ที่ไอ้เหลือมลากไปครับนะที่ก้านหางนี่เป็นตัวเมียครับ ไอ้ที่ติดบ่วงนี่เป็นตัวผู้ครับ ติดเอวเนี่ยอันนั้นก็ติดขาหลังครับผมเห็นรูเท่าแขนเนี่ยครับเนี่ยรูยังใหญ่เลย เนี่ยครับ ผมนึกว่าหนูแผง เลยทำบ่วงซะใหญ่เลย ที่ไหนได้เป็นหนูครัวครับโอเคครับ สองแต้มครับ พอได้คั่วครับช่วยเหลือชาวนาด้วยเขาให้มาดักครับแต่ตัวยังมีอยู่ครับ เนี่ยตัวยังอีกเยอะครับเนี่ยอีกหลายตัวเลยแต่ไม่รู้ว่า จะได้ตัวหรือยังไงครับโหไอเหลือมกวนด้วย นี่ครับดูเนี่ยร่องรอยครับเนี่ย หายเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเลยครับเนี่ยมันกัดนะครับ หนูมันกัดต้นข้าวกัดอะไรเนี่ยเขาเสียหายครับชาวนาเนี่ย โหนี่ก็หลายแล้วนู่นเป็นเบ้าเป็นเบ้าไปครับ โอเคครับเราได้หนูชาวนาก็ได้ข้าวครับ เสียหายครับผมก็ทำนาเหมือนกันเข้าใจเลยครับ ทำ ค่าปุ๋ยค่ายาก็แพงครับอยากได้ข้าวดีๆ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ถือว่า มาชมเพื่อความบันเทิงครับผ่อนคลายชมบรรยากาศยามเช้าครับ ข้าวเขียวๆ สายลมเอื่อยๆครับแดดไม่แรงมาก เติมพลังบวกให้ชีวิตครับ มีแรงอยู่ก็สู้กันไปครับ ขอบคุณมากครับ